ครับพี่น้อง ตอนนี้หมูยิ้มอยู่เชียงใหม่ครับ โรงแรมที่พักตื่นเช้ามาบ่มีหยัง อัปเดตให้ เพื่อนๆเบิ่งกัน โรงแรมที่พักนี่ก็ มีหลายห้องอยู่เงียบ มีคนมาเที่ยวอะมีสองห้อง สระน้ำพูนยาวไปทางพู้น ครับบ่มีคนเลย แถวนี้มีผมอยู่ผู้เดียว ตีตุนศาสตร์เขาเจ้า โอ้ย ติดกักตัวอยู่โรงแรมนี่แหละครับ ผมก็เลย นะครับ เสียงนก นกหลายหลาย แต่มาพักอยู่โรงแรมเขาเจ้าสะอาดคือหยังเนี่ย เดี๋ยวกำลังว่าสิออกไป ย่างเลาะในตลาด ตลาดข้างทางหน้าหม้อนี่แหละครับ เดี๋ยวไปพุ่นแล้วเดี๋ยวสิ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ นี่ก็ดอกไม้งามงามดอกหยังบุนี่ เขาเจ้าเอิ้นดอกหยังบุนี่เนี่ย เดี๋ยวไปรอตลาดกันต่อนะครับเนาะ ครับนี่ก็หน้าโรงแรมที่มาพักนะครับบ่มีคนเลยเงียบเงียบ ตีตุนก็แซวครับ มีผมห้องเดียวแล้วมั้งเนี่ย พาเพื่อนๆย่างไปเที่ยวท้องหนามหม้อนะครับเนาะ โอ้น่ะออกปากซอยพุ่นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ